สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทาย FC เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ ก็จะไลฟ์สดหลักๆทางเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ แล้วก็จะแชร์หรือว่า แชร์ลิงก์ไปยังเพจหลักด้วยนะครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ ผมจะ เพจผมจะทำอยู่2เพจนะครับ อันนี้เพจสำรองนะครับ แล้วก็เพจหลักก็คือเพจนี้นะครับ เพจ Saranrom Coin Fc ให้ความรู้แล้วก็ แนะนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเพจนะครับ เพจหลักนะครับ แล้วก็เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงก็เป็นเพจสำรองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพจใดเพจหนึ่งมีปัญหาก็จะไปใช้อีกเพจหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำควบคู่กันไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไลฟ์นี้ผมมารีวิวแกะกล่องพัสดุให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเหรียญ แบบไหนที่ผมจะซื้อเข้าบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับ เป็นเหรียญ1บาทนะครับ เป็นเหรียญ1บาท รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเสียงน่าจะชัดนะครับ เดี๋ยวขอเทสเสียงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เสียงน่าจะชัดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนจะขอ แชร์ลิงก์ไปยังเพจเสียงน่าจะชัดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ แกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มาดูกันว่าเป็นเหรียญ1บาทแบบไหนนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ คือผมอยากจะแนะนำมือใหม่นะครับ ใครที่อยากจะศึกษาเรื่องเหรียญแล้วก็ ไม่รู้ราคานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมั่นหรือว่าไม่มั่นใจในเพจต่างๆนะครับ อยากให้ท่านเข้าไปดูราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ search เข้าไปตรงที่ค้นหาก็ได้นะครับ พิมพ์ ชื่อกลุ่มห้องลับนักสะสมหรือว่าอาณาจักรประมูลเหรียญกษาปณ์เหรียญกษาปณ์อะไรก็ได้นะครับ มันจะมีกลุ่มซื้อขายอยู่ แล้วก็ลองเข้าไปดูนะครับ มันจะมีนัก พ่อค้าแม่ค้าลงขายเหรียญหลายๆท่านนะครับ แล้วก็จะมีระบุว่าเป็นเหรียญชนิดไหนราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมั่นในเพจต่างๆก็สามารถไปดูข้อมูลในกลุ่มซื้อขายได้นะครับ อันนี้2บาทนะครับ ส่งมา2บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจุดสังเกตยังไงนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100จนถึง 1,000 บาทนะครับ อันนี้แกะมาจากกล่องนะครับแกะกล่องให้ดูสดๆเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เหรียญ1บาท นี่นะครับ1บาทปีพ.ศ. 2529นะครับก็ ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับเหรียญรุ่นนี้จำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ ปี29เป็นเหรียญ1บาทรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญ1บาทรุ่นแรกในลักษณะแบบนี้นะครับคือเหรียญก่อนหน้านี้จะเป็นเหรียญ1บาทใหญ่ๆนะครับเหรียญ1บาทเรือหงส์เหรียญ1บาทครุฑเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับแล้วก็มีการผลิต เดี๋ยวผมแกะจากตลับดีกว่านะครับจะได้มองชัดๆนะครับ มีการผลิตเหรียญ1บาทที่เป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้ออกมาใช้งานนะครับ แกะออกจากตลับดีกว่าจะได้มองชัดๆนะครับ นี่พอมองเห็นนะครับ ปีพ.ศ. 2529 นะครับ ดูแค่ปีพ.ศ. ขายได้เลยนะครับ อันนี้ก็ปี29เช่นเดียวกันนะครับ ปี29จะมี2บล็อกนะครับบล็อกธรรมดาจะซื้อเริ่มต้นที่100บาทนะครับอันนี้คือปี29เป็นบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ อาจจะไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ อันนี้คือปี29นะครับ ช่อฟ้าสั้นแบบนี้จะรับซื้อเริ่มต้นที่100บาทนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปี29เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าช่อฟ้าตรงนี้จะยาวกว่านะครับอันเนี้ยจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลดีกว่านะครับว่า จำนวนการผลิตเยอะจริงหรือเปล่านะครับ มีคู่มือมาให้ดูด้วยนะครับ อันนี้จากในหนังสือเลยนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับ จำนวนการผลิต 4,200,000 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นราคาประเมินสภาพ UNC นะครับเป็นราคาเก่านะครับ นี่นะครับคือเหรียญ แต่ละปีพศแต่ละชนิดราคานะครับที่ผลิตออกมามันจะมีข้อมูลแบบนี้หมดเลยนะครับจะมีข้อมูลว่าแต่ละปีผลิตเท่าไหร่นะครับทำไมปี29ถึงขายได้นะครับจำนวนการผลิต4,200,000 เหรียญนะครับเพื่อนๆลองดูปีจำนวนการผลิตปีพศอื่นๆนะครับเห็นไหมครับ จำนวนการผลิตหลักร้อยล้านเหรียญหมดเลยนะครับคือเหรียญถ้าไม่ใช่ปี29อ่ะ เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะนักสะสมเขายังไม่นิยมนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับ ร้อยล้านเหรียญทั้งนั้นเลยนะครับจำนวนการผลิต นี่นะครับปีพศต่างๆมีแค่ปี29เท่านั้น ผลิต4,200,000 เหรียญอันเนี้ยคือจุดสำคัญนะครับคือเหตุผลที่ทำให้เหรียญมีราคาเพราะว่าเหรียญมันผลิตออกมาน้อยนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับ ไปกันเร็วๆนะครับ ยังพบเจอกันอยู่นะครับแต่ว่าที่เราจะพบเจอกันบ่อยๆนะครับก็จะเป็นบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับบล็อกช่อฟ้าสั้นปี29ราคาที่ผมรับซื้อตอนนี้จะเริ่มต้นที่100ถึง150บาทถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่500บาทช่อฟ้าสั้นนะครับแต่ถ้าเป็นช่อฟ้ายาวนะครับสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่400บาทนะครับอันนี้ อธิบายกันชัดๆตรงๆเลยนะครับเพจผมช่องผมรับซื้อปี29ปีพศเดียวนะครับปีพศอื่นๆถ้าไม่ใช่เหรียญผิดพลาดจากการผลิตพระเศียรตรงหรือว่าเหรียญปั๊มเบี้ยวผมจะไม่รับซื้อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ชาติชายด้วยนะครับ พอดีทักมาอีกเพจหนึ่งนะครับ ไลฟ์สองเพจนะครับ อาจจะเครื่องนี้อาจจะไม่เห็นเพจหลักนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ชาติชายนะครับทักทายกันเข้ามาทางเพจหลักนะครับ ก็เป็นไลฟ์สั้นๆนะครับ สามารถส่งมาขายได้จริงๆนะครับเพจผมรับซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญแบบที่รับซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ <coughs> อันนี้ส่งมาขายล่าสุดนะครับเหรียญ1บาทเรือหงส์ จาก FC จากจังหวัดแพร่ส่งมาขายล่าสุดนะครับอันนี้ผมก็ไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูไปแล้วนะครับเหรียญรุ่นเก่าจำนวนการผลิตเยอะนะครับ หลักร้อยล้านเหรียญเช่นเดียวกันถ้าเป็นเหรียญแบบปกติผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับการันตีแล้วก็ยืนยันว่าส่งมาขายได้จริงๆนะครับ นี่นะครับเหรียญ1บาทเรือหงส์ถ้าใครเจอเหรียญที่มีด้านก้อย กับด้านหัว ตรงกันรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400บาทนะครับสูงสุด 1,500 บาทแต่ว่าย้ำชัดๆนะครับ จะต้องเป็นด้านก้อย กับด้านหัวตรงกันแบบนี้เท่านั้นนะครับเหรียญปกตินะครับอาจจะพูดเร็วต้องขออภัยด้วยนะครับอยากจะใช้เวลาให้มันกระชับแล้วก็ได้เนื้อหามากที่สุดนะครับใครที่ฟังไม่ทันหรือว่ายังไงก็ ลองย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้แบบปกตินะครับ หัวก้อยสลับกันนะครับในกลุ่มซื้อขายไม่เกิน2บาทนะครับถ้าเป็นแบบปกติหัวก้อยสลับกันแบบเนี้ยผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ก้อย หัวสลับกันแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับผมรับซื้อแบบนี้นะครับ ก้อย แล้วก็หัว ตรงกันนะครับ ชัดเจนนะครับเหรียญรุ่นเก่านะครับ1บาทตราแผ่นดิน1บาทเรือหงส์1บาทหลังวัด1บาทครุฑนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงรับซื้อหมดเลยนะครับ เหรียญ1บาทครุฑจะราคาสูงสุดนะครับ จะรับซื้อเริ่มต้นที่ 1,000 บาทถ้าเป็น1บาทครุฑพระเศียรตรงนะครับ ก็โอเคนะครับชัดเจนนะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้มาแกะให้ดูนะครับแนะนำเน้นๆก็คือเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2529 นะครับเน้นเพราะว่าเรายังมีโอกาสพบเจอกันจริงๆนะครับเหรียญราคาอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแต่ว่า เป็นเหรียญหลักร้อยที่เราเจอได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นการพบเจอมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีการพบเจอมีการนำออกมาขายนะครับ นี่นะครับอันนี้1บาทปี29ช่อฟ้าสั้นซื้อเริ่มต้นที่150นะครับถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อเริ่มต้นที่500บาทแล้วก็อีกบล็อกหนึ่งนะครับ1บาทปี29เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นบล็อกช่อฟ้ายาว อันนี้รับซื้อเริ่มต้นที่400บาทถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานช่อฟ้ายาวรับซื้อเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับหรือว่าสัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยดีต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ อยากจะเตือนสักเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสำคัญเลยนะครับซื้อขายเหรียญห้ามทำใบรับประกันนะครับใครที่มาขอเสนอซื้อเหรียญในราคาสูงเกินความจริงนะครับแล้วให้เราทำใบรับประกัน100 200 300 400 500นะครับทำใบรับประกันกี่ร้อยก็แล้วแต่อย่าไปหลงเชื่อนะครับมิจฉาชีพ 100% นะครับส่งเหรียญมาขายไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ชัดเจนนะครับผมเตือนตลอดนะครับว่า มิจฉาชีพหลอกทำใบรับประกันนะครับผมเตือนตลอดเพจผมไม่เคยให้ใครทำใบรับประกันนะครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับสำหรับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริง แล้วก็ถ้าเป็น แพลตฟอร์มนะครับสีแดงก็ Saranrom Coin Fc นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้เจอกันไลฟ์ต่อไปสวัสดีครับ